ปัญหาลูกนั่งเป้อุ้ม รถเข็นหรือคาร์ซีทแล้วเหงื่อชุ่มหลังจะหมดไปค่ะ Pungklom แนะนำพัดลมของ Keenz มาใหม่ล่าสุดนะคะ ปรับความแรงได้ถึง สาม ระดับค่ะ ใช้งานกับถ่านได้ยาวนานถึง สี่ ชั่วโมง หรือจะใช้งานกับ power bank ลักษณะนี้ได้เลยนะคะ เขาสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ และติดตั้งได้อย่างง่ายดาย จะหนีบจุดไหนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราประยุกต์ใช้กับเป้อุ้มก็ได้ และตัวความห่างของซี่เขานะคะ ถี่มากเลย ห่างกันเพียง เจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ก็ปลอดภัยสำหรับน้องๆนะคะ นิ้วไม่สามารถจิ้มเข้าไปได้เลย เดี๋ยวมาดูความแรงของลมกันนะคะ อันนี้ปรับระดับให้ดูแบบชัดๆเลยหากสนใจสามารถสอบถามเข้ามาที่ Pungklom ได้เลยนะคะ